สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่าฝนตก เราก็เลยอดไปเล่นนะคะ ก็จองสนามไว้สำหรับไปเล่นเซิร์ฟนะคะ แต่ว่าผิดแผนฝนตกไม่หยุดเลย ก็เลยเปลี่ยนที่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมากินกาแฟแล้วกันเนาะนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศในร้านเลยค่ะ อ้าว
รสอะไรอ่ะ
คนนู้นน่ะสั่งคนละอันอะคนละอัน
รสอะไรอ่ะ
มันเป็นครัวซองลูก
ครัวซองไม่มีไส้ไหม
ไม่มีรส ไม่มีนะ
ไม่มีไส้
นี่ไงไส้อยู่นี่ไง ตับไตไส้พุง อ่ะถ้าคนช็อตทำไง
ถ้าคนชอบทำอย่างนี้
อ่ะ ช็อกช็อก
ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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  อยากเดินสถานที่ได้อยากโดนโคล่าครับคุณหมอ
มีกิจกรรมให้อาหารปลาด้วยนะคะ ไม่รู้ปลาอิ่มหรือยัง แต่คนเริ่มจะอิ่มแล้ว
สำหรับร้านนี้นะคะ บรรยากาศดีดีธรรมชาติมากเลยค่ะ อย่าลืมลองได้นะคะ อย่าลืมมานะ ชื่อร้านตาลฟ้าคอฟฟี่
ตาลฟ้า คอฟฟี่
นะคะ อย่าลืมลองมานะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย